เพื่อนมื้อนี้ยายผาสิพาเพื่อนๆมา รดผักสวนครัวหลังบ้านเช่นเคยค่ะเพื่อนๆเว้าแล้วก็จะพาไปรด พริกนะคะเด้อรดพริกค่ะรดพริกรดผักแป้นเนาะค่ะจ้า ผักสวนครัวหลังบ้านจ้า น้ำแห้งอยู่พี่น้องน้ำแห้งอยู่ น้ำแห้งดีอยู่ค่ะ ไม่ได้หดมือเดียวแห้งแห้งพี่น้องเอ้ยเมื่อวานนี้ก็ไม่ได้หด จักว่ายากก็ยังไม่ได้หดสวน แห้งหมดเลย แต่บ่หดเนี่ยก็แห้งกรอบเปาะ พริกหลังครัวท่าสวนครัวหลังบ้าน พริกก็งามยากยากเลยยากเลยพี่น้องเลย พริกเฮ็ดยากค่ะเงือดยอดปูดยอดเก่า ไม่กินง่ายดอกพี่น้องมันเฮ็ดยาก ปูดยอดเก่า ยอดหลุดหมดแล้ว เอ้ยพริกก็เฮ็ดยากเนาะพริก มะนาวโอ้มะนาวก็ดอกดกเลย ติดปะเนาะดอกดกดกนี่นะ มีหน่วยบ่เนาะพี่น้องเอ้ย ดอกดกดกหน่วยก็บ่ติดพี่น้องบ่มีหน่วย มันบ่ติดพี่น้องบ่ติดเป็นดอกดกอยู่แต่บ่ติด ผักชะอม ผักชะอมก็ยอดงามงามพี่น้องเลย ยอดใหญ่ยอดงามค่ะนี่เบิ่ง กำลังอวบกำลังงามค่ะ ตัดออกก็กระโปงเนาะค่ะคันบ่ตัดออกก็บ่โป่ง บ่ต้องตัดมันออก ให้มันโป่ง โป่งใหม่ค่ะตัดยอดออกมันก็จะได้โป่งใหม่งามๆเนาะค่ะเนาะ ผักชะอม บ่ตัดออกก็สูงขึ้นค่ะสูงก็เจ็บบ่ได้ ต้องตัดยอดมันออกเนาะค่ะเนาะ รดผักค่ะรดพริกรดผักรดมะนาว ต้นชะอมต้นพริกน้อยค่ะตัวแนวนั่นแหละค่ะอยู่นี่ปลูกไว้กินเนาะค่ะเนาะจ้ะ ยามฉุกเฉินก็เลยเรียนเข้าสวนปั๊บ ค่ะ เรียนเข้ามาเก็บผักสวนปั๊บเนาะค่ะ เก็บพริกเก็บไผ่เนาะค่ะเนาะไป ตำแจ่วเนาะค่ะตำแจ่ว กับหนึ่งปลาเนาะค่ะเนาะพริกน้อย กับหนึ่งปลาหอมหินๆเนี่ยค่ะนี่บีบบักนาวใส่ค่ะโอ้แซ่บค่ะ ผักกาดหลายๆก็ยกเบิดอยู่ในห้องมันนี่ วานแล้วก็ได้บ่ค่อยมี บ่ค่อยไงเติบโตเนาะค่ะมันตายมันยุบไหม ผักกาดเนี่ย ปลูกหลายๆก็ยุบเบิดบ้านนี่หลายก็ได้ มันเป็นงามมันเนาะพี่น้อง ก็เกิดแน่ว่าแน่ไปจังซั่นล่ะค่ะเกิดน้อย ขากับปวดเอ้ยหดของก็ได้ปวดขาพี่น้องเอ้ยปวดขา ปวดขาค่ะปวดขา ยืนยืนหดของซื่อๆกับปวดขาพี่น้อง สิบ่ให้ยืนนี่เฮ็ดเวียกได้เด้อซั่น ผักกาดไว้ก่อนค่ะผักกาดก่อนพูนนี่เลาะรั่วค่ะที่เลาะรั่ว กาดเกิดที่เลาะรั่วค่ะ จักสิย่างยังว่าย่างดอกฝนมาตก แต่ฝนตกกับสิย่างอยู่มื้อนี้ฝนมาตกมันสิย่างบ่พี่น้อง หดได้ก็บ่คือน้ำฝนเด้พี่น้องเอ้ยฝนตกบัดเดียวนี่เอ้ยงามเด้ค่ะน้ำฝน น้ำเทวดา หดลงไปหดได้ก็บ่คือน้ำฝนเด้ค่ะ หดได้ก็บ่งามค่ะพอได้กินอยู่แต่ว่าให้งามบ่งามเนาะค่ะเนาะน้ำเฮาหด แต่ว่าคันน้ำฝนตกลงมาเทื่อเดียวนี่เอ้ยยอดยืดเลยค่ะพี่น้อง มันเป็นน้ำทิพย์เนาะค่ะเนาะน้ำฝน น้ำฟ้าน้ำเทวดาน้ำทิพย์ ตกลงมาใส่หยังก็ยืดแต่นั่นเนาะค่ะเนาะน้ำฝนก็ได้ แปลกอีหลีเงือกอีหลีเนาะค่ะ อืม หดเบิดปีมันก็บ่งามเด้อค่ะ อืมบ่คือน้ำฝนเลยค่ะ หดลงไปหดไปไหนก็บ่งามคือน้ำฝนดอกพี่น้อง โอ้ย รดผักสวนครัวค่ะเพื่อนๆตั้งกล้องไม่เกินพี่น้องเลย ใครอยากไปทางโน้นแล้วเนาะค่ะเนาะ ไปทางนี้แหละค่ะ แล้วหดมือเดียวพี่น้องแหงขอบคอโอ้ แหงคัก ว่าหดแกมือเดียวได้คัน ดิน ดินจ้าเป็นจังไดดิน รถมือเดียวเท่านั้นแห้งคักแห้งแน่ จักว่าดินแบบใด ผักสวนครัวค่ะ อย่าพารดผักสวนครัวหลังบ้านค่ะ รดพริกค่ะ รดพริก พริกปลูกใหม่ค่ะ ยังบ่ทันได้งามอยู่นี่งามยากค่ะ พริกกูดกูด เฮ็ดยากหลาย พริกกูดค่ะ พริกกูด เฮ็ดยากพี่น้อง เฮ็ดได้ก็บ่งามค่ะ ใส่ปุ๋ยใส่ฝุ่นก็บ่งามค่ะ โอ้ งามยากค่ะ งามยาก พริกเนาะค่ะ เฮ็ดยากค่ะ บักหุ่งก็เกิดพี่น้องเอ้ย บักดำมัน เออ เบี้ยบักหุ่งก็เกิดค่ะ เบี้ยมะละกอก็เกิดคือกัน เบี้ยบักหุ่งก็เกิด ผักตำลึงก็เกิดหลายพี่น้อง เบี้ยผักตำลึงหลายหลาย ผักตำลึงก็เกิดพี่น้องเอ้ย เบี้ยผักตำลึงก็เกิดหลาย ผักตำลึง เบี้ยบักกอ เบี้ยผักตำลึงเนาะค่ะเนาะจ้ะ เกิดหลายหลาย น้อยนาก็เกิดพี่น้องเอ้ย หว่านกินแล้วหว่านในเข้ามาเนาะค่ะเนาะ หว่านในเข้ามามันก็เกิดของมันค่ะ มาแต่หดน้ำ ฝนตกลงมาตอนนั้นล่ะค่ะ เกิด รดน้ำพืชผักสวนครัวนะคะเนาะ โอ้ย เอากล้องไปทางนี้ก็นอกเพื่อนๆค่ะ อยู่ไกลแห้ง ไกลแห้งค่ะ ไกลแห้ง ทางนี้กันเด้อค่ะ เด้อ นี่ค่ะ จะรดทางนี้นะคะ ทางนี้ พริกค่ะ รดพริก นี่ค่ะ พริกไก่ในหนานเนาะค่ะเนาะจ้ะ พริกในหนานไม่ได้เอาออกค่ะนี่ โอ้ย ปลูกว่าเบิดพี่น้องนี่นานมันค่ะนี่นานมัน ปลูกว่าเบิดก็ได้จงไว้ค่ะนานเลย นี่ค่ะ พริกค่ะพริกน้อยค่ะกำลังเป็นดอกแล้วค่ะนี่ ใกล้จะได้กินหน่วยแล้วพี่น้องเอ้ยเป็นดอกแล้วค่ะพริกน้อย เด้อเดี๋ยวเดี๋ยว หดสวนก่อน รดของก่อน สำหรับคลิปนี้ยายผากสิขอลาเพื่อนๆซ้ำนี้เด้อค่ะไล่หนาก็ค่อยมาพ้อกันใหม่เนาะค่ะเนาะจ้ะไล่นี่ซ้ำนี้ก่อนเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย